สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครู Kwang นะคะ ระดับชั้นอนุบาล1ทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ทางบ้านค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็เรียนในหน่วยผีเสื้อแสนสวยนั่นเองนะคะวันจันทร์เราเรียนรู้รูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้วนะคะ แล้วก็วันอังคารเมื่อวานนะคะคุณครู Kwang ให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของผีเสื้อ ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ที่อยู่อาศัยของเจ้าผีเสื้อนะคะว่าผีเสื้ออาศัยอยู่ที่ไหน มีบ้านเหมือนเด็กๆหรือเปล่า ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครู Kwang ก็มีนิทานนะคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นิทานเรื่องดอกไม้ใจดีกับผีเสื้อน้อย ณ สวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์และเหล่าผีเสื้อสีสันสดใส ผีเสื้อทั้งหลายกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่มีผีเสื้อน้อยหนึ่งตัวที่ไม่ยอมออกไปเล่นกับใคร เพราะว่าตัวของผีเสื้อน้อยตัวนั้นไม่มีสีสันสดสวยเหมือนผีเสื้อตัวอื่นๆ เมื่อเหล่าดอกไม้เห็นดังนั้นจึงปรึกษากันว่าจะแบ่งสีสันของตนเองให้กับผีเสื้อน้อย เพื่อที่ให้ผีเสื้อน้อยมีสีสันสดสวยเหมือนผีเสื้อตัวอื่นๆ ผีเสื้อน้อยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมาก มันจึงบินไปหาดอกไม้ดอกแรก นั่นก็คือ ดอกทานตะวันสีเหลือง ผีเสื้อน้อยได้รับสีเหลืองจากดอกทานตะวันจนลำตัวกลายเป็นสีเหลือง ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกทานตะวัน ผีเสื้อน้อยบินต่อไปหาดอกกล้วยไม้สีม่วง เมื่อผีเสื้อน้อยได้รับสีม่วงจากดอกกล้วยไม้ ปีกของผีเสื้อน้อยก็เริ่มมีสีม่วงปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกกล้วยไม้และบินไปหาดอกไม้ดอกต่อไป ผีเสื้อน้อยบินมาจนถึงบ่อน้ำก็พบดอกบัวสีชมพู ผีเสื้อน้อยได้รับสีชมพูจากดอกบัวทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีชมพูปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกบัวและออกเดินทางไปหาดอกชบาสีแดง ผีเสื้อน้อยได้รับสีแดงจากดอกชบาทำให้ปีกของผีเสื้อมีสีแดงปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกชบาและออกบินไปหาเจ้าดอกกุหลาบสีส้ม ผีเสื้อน้อยได้รับสีส้มจากดอกกุหลาบทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีส้มปรากฏขึ้น และดอกไม้ดอกสุดท้ายที่ผีเสื้อน้อยบินไปหาก็คือ ดอกอัญชันสีน้ำเงินนั่นเอง ผีเสื้อน้อยได้รับสีน้ำเงินจากดอกอัญชันทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีน้ำเงินปรากฏขึ้น ตอนนี้ตัวของผีเสื้อน้อยเต็มไปด้วยสีสันต่างๆที่ได้รับการแบ่งปันมาจากเหล่าดอกไม้ใจดี ผีเสื้อน้อยกล้าที่จะออกมาเล่นกับผีเสื้อตัวอื่นๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานที่คุณครู Kwang นำมาฝากเด็กๆในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะคุณครู Kwang จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เราไปเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของเจ้าผีเสื้อกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เด็กๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าผีเสื้อนอนอยู่ที่ไหน พักอาศัยอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องที่อยู่ของผีเสื้อกันนะคะ ที่อยู่ของผีเสื้อ เช่น ดอกไม้ ตามทุ่งหญ้า หรือที่ที่มีดอกไม้ ต้นไม้ หรือในป่า ผีเสื้อบางชนิด นอนกันเป็นกลุ่มใต้ต้นไม้ พื้นดิน จากภาพจะเห็นว่าผีเสื้ออยู่ตามพื้นดินกันเป็นกลุ่มเลยค่ะ ถ้ำ ผีเสื้อบางชนิดอาศัยอยู่ในถ้ำ และทุ่งหญ้า ผีเสื้อมักจะอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งอาหารของตัวเอง นั่นก็คือ ทุ่งหญ้ามีเกสรของดอกหญ้าดอกไม้ ก็จบกันไปแล้ว เรื่องที่อยู่ของผีเสื้อ เรามาช่วยกันสรุปนะคะเด็กๆ ว่าที่อยู่ของผีเสื้อคือที่ไหนบ้าง ที่อยู่ของผีเสื้อได้แก่ ดอกไม้ ต้นไม้ ทุ่งหญ้า ถ้ำ และพื้นดิน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ รูปร่างลักษณะของเจ้าผีเสื้อนะคะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่ามีลักษณะแบบไหน มีอวัยวะอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครู Kwang ก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันเลยค่ะ ไปเลย ใบงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นตามตัวเลข1ถึง10 แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว เจ้าตัวสัตว์ตัวนั้นคือตัวอะไรนะ อย่าลืมบอกคุณครู Kwang ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ